แบบนี้เชลซีส่อแห้วเลย เมื่อล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานว่า วิคเตอร์ โอซิมเฮนใกล้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับนาโปลีแล้ว สัญญาฉบับปัจจุบันของโอซิมเฮนจะหมดลงหลังจบฤดูกาลหน้า แต่ข้อตกลงฉบับใหม่ของเขาจะขยายเพิ่มไปจนถึงปี 2026 พร้อมด้วยค่าฉีกสัญญา 130 ล้านยูโร สำหรับโอซิมเฮนถือเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยนาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมคว้าดาวซัลโวอีกด้วย แม้ว่าซีซั่นนี้ผลงานของเขาดรอปลงเล็กน้อยแต่หัวหอกวัย 24 ปีก็ยิงไป 7 ประตูจาก 15 เกมรวมทุกรายการ และเพิ่งช่วยนาโปลีเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ